สวัสดีครับคุณผู้ชมทุกท่าน โรงเรียนเป็นสถานที่ที่นักเรียนทุกคนจะได้รับความรู้ ได้รับการอบรมสั่งสอนในเรื่องต่างๆ และยังเป็นสถานที่สำหรับค้นหาในสิ่งที่ตนเองชอบหรือสนใจอีกด้วย วันนี้ทางช่อง THTTV Today จะพาคุณผู้ชมมาพบกับ สิบ โรงเรียนประถมที่ขึ้นชื่อว่ามีระบบการศึกษาที่ดีเยี่ยมในภาคอีสาน ก่อนรับชมคลิปวิดีโอนั้น เพื่อนๆก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อเป็นกำลังใจและไม่พลาดคลิปใหม่ๆของทางช่องไว้ด้วยนะครับ หนึ่ง โรงเรียนดอนบอสโกวิทยา โรงเรียนดอนบอสโกวิทยา เป็นโรงเรียนที่ตั้งอยู่ในจังหวัดอุดรธานี เป็นโรงเรียนเอกชนขนาดใหญ่ สถานะของโรงเรียนเป็นโรงเรียนคาทอลิก สังกัดสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาเอกชน เปิดดำเนินงานตั้งแต่ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อย ปัจจุบันทำการสอนตั้งแต่ระดับอนุบาล ถึงมัธยมศึกษาตอนปลาย โรงเรียนตั้งอยู่ที่เลขที่ หนึ่งร้อยสามสิบหก ถนนโพนพิสัย อำเภอเมืองอุดรธานี จังหวัดอุดรธานี สอง โรงเรียนสาธิตมหาวิทยาลัยขอนแก่นศึกษาศาสตร์ โรงเรียนสาธิตมหาวิทยาลัยขอนแก่นศึกษาศาสตร์ เดิมชื่อโรงเรียนสาธิตคณะศึกษาศาสตร์ มหาวิทยาลัยขอนแก่น ก่อตั้งขึ้นเมื่อปี พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบสาม โดยดอกเตอร์สายสุรี จุติกุล คณบดีคนแรกของคณะศึกษาศาสตร์ เปิดสอนระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ หนึ่งถึงหก พื้นที่การศึกษาขอนแก่นเขตหนึ่ง ที่ตั้งโรงเรียนสาธิตมหาวิทยาลัยขอนแก่นศึกษาศาสตร์ คือทางคู่ขนานทางหลวงแผ่นดินหมายเลข สิบสอง เมืองขอนแก่น อำเภอเมืองขอนแก่น จังหวัดขอนแก่น สาม โรงเรียนสาธิตมหาวิทยาลัยขอนแก่นมดินแดง โรงเรียนสาธิตมหาวิทยาลัยขอนแก่นมดินแดง เป็นโรงเรียนต้นแบบผลิตนักเรียนที่มีความคิดสร้างสรรค์ เพื่อสร้างนวัตกรรมยุคดิจิทัล และร่วมผลิตครูมืออาชีพที่จะสร้างสรรค์นวัตกรรมผู้นำด้านเทคโนโลยี มีคุณธรรม จึงทำให้เป็นหนึ่งในโรงเรียนที่เข้ายากในภาคอีสาน ที่ตั้งโรงเรียนสาธิตมหาวิทยาลัยขอนแก่นฝ่ายประถมศึกษามดินแดง ตั้งอยู่เลขที่ หนึ่งร้อยยี่สิบสาม ถนนมิตรภาพ ตำบลในเมืองอำเภอเมืองขอนแก่น จังหวัดขอนแก่น สี่ โรงเรียนเซนต์เมรี่ โรงเรียนเซนต์เมรี่ เปิดทำการสอนเมื่อวันที่ ยี่สิบห้า พฤษภาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่ อาคารเรียนหลังแรกเป็นตึกชั้นเดียว เปิดสอนระดับชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่ง ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่หก ปัจจุบันโรงเรียนเซนต์เมรี่ เปิดเรียนตั้งแต่ระดับชั้นเตรียมอนุบาล อนุบาล จนถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่หก โรงเรียนเซนต์เมรี่ ตั้งอยู่เลขที่ หนึ่งร้อยยี่สิบเก้า ตำบลหมากแข้ง อำเภอเมืองอุดรธานี จังหวัดอุดรธานี ห้า โรงเรียนมารีวิทยา โรงเรียนมารีวิทยา เป็นสถานศึกษาเอกชนขนาดใหญ่ สังกัดสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาเอกชน กระทรวงศึกษาธิการ ตั้งอยู่ในจังหวัดนครราชสีมา ก่อตั้งเมื่อวันที่ เก้า เมษายน พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า เปิดสอนครอบคลุมทุกระดับชั้นตั้งแต่ระดับก่อนประถมศึกษา จนถึงระดับมัธยมศึกษาตอนปลาย โรงเรียนมารีวิทยา ตั้งอยู่ณเลขที่ สามร้อยแปดสิบหก ถนนมุกมนตรี ตำบลในเมือง อำเภอเมืองนครราชสีมา จังหวัดนครราชสีมา หก โรงเรียนสาธิตมหาวิทยาลัยมหาสารคามฝ่ายประถม เป็นหน่วยงานหนึ่งภายใต้การดูแลของคณะศึกษาศาสตร์ มหาวิทยาลัยมหาสารคาม แบ่งออกเป็นสองแห่งได้แก่ โรงเรียนสาธิตมหาวิทยาลัยมหาสารคามฝ่ายประถม และโรงเรียนสาธิตมหาวิทยาลัยมหาสารคามฝ่ายมัธยม โดยจัดการเรียนการสอนตั้งแต่ระดับปฐมวัยจนถึงระดับมัธยมศึกษา ซึ่งมีเป้าหมายหลักในการให้สวัสดิการทางการศึกษาแก่บุตรของบุคลากร และเป็นโรงเรียนทดลองเพื่อศึกษาวิจัยการเรียนการสอน ตั้งอยู่ณเลขที่ สองร้อยแปด ตำบลตลาด อำเภอเมืองมหาสารคาม จังหวัดมหาสารคาม เจ็ด โรงเรียนสาธิตมหาวิทยาลัยราชภัฏนครราชสีมา โรงเรียนสาธิตมหาวิทยาลัยราชภัฏนครราชสีมา เดิมมีสภาพเป็นศูนย์พัฒนาเด็กปฐมวัย ใช้ชื่อว่าศูนย์พัฒนาเด็กปฐมวัยสิงหราช ตั้งขึ้นเมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้า ร้อยสามสิบ โดยรองศาสตราจารย์ ดอกเตอร์ทองคูณ หงส์พันธ์ ซึ่งเป็นอธิการบดีวิทยาลัยครูในสมัยนั้น ใช้อาคารสิงหราชเป็นอาคารเรียน โรงเรียนสาธิตมหาวิทยาลัยราชภัฏนครราชสีมา ตั้งอยู่ในมหาวิทยาลัยราชภัฏนครราชสีมา ตั้งอยู่เลขที่ สามร้อยสี่สิบ ถนนสุรนารายณ์ ตำบลในเมือง อำเภอเมืองนครราชสีมา จังหวัดนครราชสีมา แปด โรงเรียนอัสสัมชัญอุบลราชธานี โรงเรียนอัสสัมชัญอุบลราชธานี ก่อตั้งเมื่อวันที่ สามสิบเอ็ด พฤษภาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อย ณ วัดโรมันคาทอลิก เปิดทำการสอนตั้งแต่มัธยมปีที่หนึ่งถึงมัธยมปีที่หก ตามหลักสูตรพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบแปด ต่อมาในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสาม บาทหลวงบุญเรืองศิลาโคตร ซึ่งดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการท่านที่สอง ได้ย้ายโรงเรียนมาตั้งอยู่ณบ้านเลขที่ ห้าร้อย ถนนชยางกลูน ตำบลในเมือง อำเภอเมือง อุบลราชธานี จังหวัดอุบลราชธานี อันเป็นสถานที่ตั้งของโรงเรียนปัจจุบัน เก้า โรงเรียนอาเวมาริอา โรงเรียนอาเวมาริอา เป็นโรงเรียนคาทอลิกสังกัดคณะซิสเตอร์รักกางเขนอุบลราชธานี บริหารงานโดยซิสเตอร์รักกางเขนแห่งอุบลราชธานี จัดเป็นโรงเรียนขนาดใหญ่มีเนื้อที่ทั้งหมด ห้า ไร่ สาม งาน ท่ามกลางชุมชนเมือง สะดวกในการสัญจรไปมา ปัจจุบันเปิดทำการสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาลหนึ่งถึงชั้นมัธยมศึกษาตอนปลาย ตั้งอยู่เลขที่ ห้าร้อยสิบสอง ถนนพรหมราช ตำบลในเมือง อำเภอเมืองอุบลราชธานี จังหวัดอุบลราชธานี สิบ โรงเรียนเซนต์โยเซฟท่าแร่ โรงเรียนเซนต์โยเซฟท่าแร่ มุ่งพัฒนานักเรียนให้นักเรียนมีคุณภาพทั้งด้านร่างกาย จิตใจ อารมณ์ สังคม และสติปัญญา มีระเบียบวินัย ห่างไกลยาเสพติด รักและรับใช้สังคม ซื่อสัตย์ กตัญญู รู้หน้าที่ ขยัน ประหยัดอดทน รักความเป็นไทย ใฝ่รู้ใฝ่เรียน เป็นเลิศทางวิชาการ คิดเป็นทำเป็นเพื่อดำรงชีวิตอยู่ในสังคมได้อย่างมีความสุข ส่งเสริมบุคลากรให้เป็นผู้เชี่ยวชาญสู่การเป็นครูมืออาชีพ โรงเรียนเซนต์โยเซฟท่าแร่ ตั้งอยู่เลขที่ สามสิบเอ็ด หมู่ หก ถนนนินโย ตำบลท่าแร่ อำเภอเมืองสกลนคร จังหวัดสกลนคร ทั้งหมดนี้ก็คือเรื่องราวของ สิบ โรงเรียนประถมที่ขึ้นชื่อว่ามีระบบการศึกษาที่ดีเยี่ยมในภาคอีสาน ถ้าชอบคลิปวิดีโอนี้อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe เพื่อติดตามคลิปใหม่ของทางช่องด้วยนะครับ ขอบคุณมากๆครับสำหรับการรับชมคลิปวิดีโอ ขอบคุณครับ